รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเรามีแฟนและแฟนเรามีกิ๊กจะมีวิธีรับมืออย่างไร
มีประสบการณ์ทั้งคู่ถามใครก่อนก็ได้เลย
ฉันถามเรื่องของใครอีกคนหนึ่งตอบดีมา
ได้ น่ากลัวมาก อะไรอย่างนี้น่ากลัวมาก
เป็นดาราหรือว่าคนนอกวงการคะ
อะไรนะคะพี่
<laughs>
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู วันนี้เป็นวันสงกรานต์ลูกสาวชาวบ้านเอาเหรอ
ได้ เอาร้องต่อไม่ได้
คุณคะ ปีนี้เขาห้ามสัตว์น้ำนะคะนักเรียน
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะเราแต่เขาบอกว่าสามารถทำแบบว่าประเพณีเหมือนแบบไทยเดิมได้คือ
ทำอะไรคะลูก
ใช่ค่ะ
รดน้ำขอพรผู้ใหญ่
ทำไงครับพี่ต้องทำไงพี่ไม่เคยจริง
จริงเหรอ
อย่างนี้เหรอ
ก็
ให้พร
ขอพรจากพี่เอกกี้นะคะ ขอให้พี่เอกกี้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
อืม
มีงานมีเงินร้อยล้านพันล้านไปเรื่อยๆ มีคนรักคนหลงคนดูแลไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ขอให้กวางได้อย่างที่กวางอวยพรพี่ด้วยเช่นกันขอให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงแล้วก็ผู้ชายที่ดีเข้ามาในชีวิตเข้าใจมา
เป็นเบรกอีก ใช่ไหม
ได้เลยค่ะสาธุ
จ้ะ รวยๆกันเยอะๆจ้ะอืมเรานี่แซ่บนะเดี๋ยวช่วงเนี้ย
ขอ ให้ พี่เอกนะคะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะคะขอพี่เอกแข็งแรงแข็งแรงเป็นแชมป์เทนนิสไปเลยค่ะ
ขอบคุณจ้าขอให้คนนั้นเขารักเธอมากๆจ้ะ
สาธุ
ขอให้เธอรวยเปิดทำธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จเงินทองเข้าในบัญชีที่ไม่หยุดหย่อน
สาธุค่ะ ค่ะเงินใครก็เข้าบัญชีเรานะคะสาธุค่ะ
เช่นกัน เงินสามีใคร เงินผู้ชายเข้าบัญชีเรา
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะเด็กๆโอเค้ไหนๆมารายการพี่แล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมาคุยกันก่อนและเดี๋ยววันนี้เนี่ยทั้งสองคนจะต้องมาทำอาหารแบบแซ่บๆให้พวกพี่ทานด้วย
เย ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะมันหน้ามันโหนกกลายเป็นวลีฮิตติดปากวัยรุ่นตอนนี้มันเกิดขึ้นจาก
จากเออจริงๆมันเริ่มมาจากขอบคุณที่ที่ที่กล้าสอนหนูที่หนูพูดไปตอนนั้นก็เลยเหมือนเอาธีมคำ
เออ
wording เนี้ยมาอยู่ในเพลงก่อนเสร็จแล้วก็
มันหน้ามันโหนกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคอนเซ็ปต์มันก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นเด็กแบบมั่นใจอ่ะเหมือนแบบโดนด่าแล้วก็ยังยิ้มอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราเป็นคนแบบมั่นหน้ามั่นโหนกดีอะไรเงี้ยอดทนอะไรเงี้ย
อืม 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 ซึ่งมันดีใช่ไหม
จริงๆมันก็คงแบบมีข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วหนูแค่รู้สึกว่าแบบ
ฮะ พูดเก่งเลยเดี๋ยวนี้
พอเออพอ
เข้ามาในวงการนะ
พูดเก่งอยู่แล้วพูดเก่งอยู่แล้ว
พูดเก่งเข้าใจพูด
เออ
พูดเก่งอยู่แล้ว
แต่ว่าหนูว่ามันมันมัน
เออ
เป็นเด็กน่ารัก
work มันมัน work กับหนูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกด้วยตัวของคาริสาเป็นเด็กที่แบบ positive อะและเป็นเด็กน่ารักอะการตอบคำถาม
ใช่ใช่ คิด positive ทุกอย่าง
ค่ะ
ใช่และนางมี
ทุกอย่าง
balance พอดีอะ
อยู่กับนางแล้วแบบชีวิตจะคิดบวกทุกอย่าง
ซึ่งดีใช่ไหม
ดี แล้วก็กลายเป็นคน
บวก
happy เพราะว่าอยู่กับน้องไง
กินก็บวกเมนูก็จะบวกขึ้นอีก
เออ ดีแล้ว
น้ำหนักก็บวก
น้ำหนักก็บวก
แต่ก็ยังแบบแซ่บเพราะว่าเห็นใส่ชุดว่ายน้ำใน
นะ
ไอ จี ด้วยจ้ะ
ว้าว
แต่เขาเคยปรึกษาไว้ตอนเขาจะออกซิงเกิล
เขาก็บอกอยู่ว่าเขาน่ะออกแล้วเขาก็เอาเพลงอ่ะต้นต้นฉบับเขาเรียกเพลงอะไรนะ
อืม
หนูทำจนเสร็จเลยจนแบบมีมีแบบว่า demo แล้วก็
เอาเพลงค่ายทำเสร็จเอามาให้ฟัง
ก็เอามาให้เพื่อนฟัง
ใช
ใช่เพ่ราะว่าต้องให้เพื่อนเล่นเอ็ม
ก่อนออก
วี ไงก็คือฟังตอนนั้นเลย
ใช่
ไม่งั้นมันมีเวลาคิดพี่เอก
อ๋อก็คือแกบังคับไปเลยเธออ่ะฟังเล่นเอ็มวีฉันด้วยเขาให้เงินเราไหม
ดารายี่สิบคนอะ
เรื่องเงินเราไม่พูดถึงมิตรภาพค่ะ
นี่ มองล
นะคะกวางออมสินไทยแลนด์นะคะ
คือถ้าเพื่อนเรื่องงานเพื่อนเนี่ยช่วยกันเต็มที่แต่ถ้าเพื่อนแบบเริ่มเงินเข้าแล้วว่าอ่ะอะไรก็ต้อง
ใช่ค่ะ
คิดเงินจ้ะ
แต่ว่าพี่กวางบอกกับหนูเลยว่าเออไม่เป็นไรให้น้องอย่างเงี้ย
อันนั้นค่อยว่ากัน
แล้วเรารู้สึกไง
ไม่เราโอเคเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นมันหนกวะ
อ่ะซูมหน้านะคะงงมาก
ไม่รู้สึกเกรงใจ เป็นคนไม่เกรงใจเลยอะ
งงมาก
ความฮอตของทั้งคู่ดีกว่าหนุ่มๆใครจีบมากกว่ากันสองคนนี้
เรื่องนี้หนูเงียบอะ
ทำไมต้องเงียบ
ไม่อยากไม่อยากพูดเยอะ
หมายถึงเก็บเงียบ
ไอคนที่ไม่พูดเยอะแสดงว่าเก็บไว้เยอะ
ไม่ได้เก็บไว้เยอะเลยเรื่องของเรื่องคือเราอยู่ในช่วงของการเลือกคู่ชีวิตของเราเราก็เลยต้องดูดีๆใช่เราเราตอนนี้เราคิดแล้วว่าใครที่เข้ามาในชีวิตเราอะ
อืม อ๋อแสดงว่าเรามองแล้วว่าคนที่จะเข้ามานี่คือจริงจัง
แต่ถ้าตอบแบบความจริงเราไม่รู้ว่าเทปเนี้ยออนเมื่อไหร่
เออ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
ใช่ไง
อยู่ที่ว่าตอบแบบไหน
โว้ย
เออ
ท่อ
เราก็ต้องดูอนาคตนิดนึง
อนาคตเราสามารถเปลี่ยนได้เลยวันต่อวันอย่างนี้เหรอ
โอ้ยเราก็แบบไม่ใช่หมอดูไงพยากรณ์ไม่ได
อ๋อ
้
เออถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนเรามีกิ๊กจะมีวิธีรับมืออย่างไรกับกิ๊กที่เข้ามาวุ่นวายกับแฟนเราอันนี้ถามเผื่อ
ถามใครก่อนมีประสบการณ์ทั้งคู่ถามใครก่อนก็ได้เลย
อ่ะคาริสาก่อนก็ได้
<laughs> โดนก่อนเลย
ถ้าอย่างของหนูเหรอคะจะคุยกับคนของเราก่อนว่าเหตุการณ์มันคืออะไรเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบเบื่อแล้วไม่รักแล้วหรือหรือมีปัญหาระหว่างทางอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือคืออยากจะแก้ไขอยากจะขอโอกาสหรืออยากจะไปทางนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบขอร้องนะอย่าไปไม่ได้เป็น feel นั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า เออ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 
อืม
ความรักเรารู้สึกเหมือนแบบ มันต้อง happy ในทุกๆวันด้วยหมายถึงว่าบวกการทะเลาะกันก็ยังต้องเหมือนแบบ
อืม มันจะได้ไม่หมดแรงหมดพลังเนอะ
ใช่แต่หมายถึงว่าก็ต้องคุยกันว่าเออปัญหามันคืออะไรมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฮะก็คือคุยเคลียร์
คือ ก็คือคุยอะไรอย่างเงี้ยอืมหนูก็รู้สึกว่าแบบเป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกกับพี่เอกรู้สึกว่าแบบจะมีกิ๊กได้ยังไงอ่ะ
อ่ะ แต่พี่ว่าเราทำถูกนะคุยกับคนของเรา
เพราะเราไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหนไงเราไม่รู้ว่าเออ
ถูกต้อง อย่าเพิ่งไปมือที่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิ๊กอย่าเพิ่ง
คือทุกอย่างที่มีกิ๊กอ่ะมันตั้งใจแหละมันไม่มีการแบบเฮ้ยเดินหกล้มแล้วมีกิ๊ก
อืม
จริง
แต่ว่าไอความตั้งใจนั้นอ่ะแบบ logic มันคืออะไรมันมี subtext อะไรตรงนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะอะไร เออจะได้คุยแล้วก็แก้ไขสิถ้าอ่ะถ้าแก้ไขไม่ได้อ่ะเธอจะไปอยู่กันนะแล้วเลือกกันเลยจะได้จบ
จะได้คุยกัน เออใช่ ใช่เพราะว่าไม่ว่าหนูจะเลิกกับใครหนูเป็นเพื่อนได้หมดเลยนะ
โอ้ดี
ใช่อันนี้เขาเป็นคนแฟร์
อืม
อืม
ใช่
กวางล่ะ
เอาเรื่องจริงเรื่องเล่นนะพี่
สนุกสนุกสนุก
เอาเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า
สนุกเล่าเลย
เอาเป็นว่าฟังคนคนฟังดูเนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็ได้อ่ะบางทีก็อาจจะเจอแฟนเขามีกิ๊กหรืออะไรก็ตาม
ค่ะ เอามุมมองกวางแล้วกันเนาะไม่อยากพูดเรื่อง
เออมุมมองกวาง
เอามุมมองละกันไม่ใช่เป็น
จริงเลยเดี๋ยวเป็นเขา
อย่าไปพูดเอออย่าไป
เหตุการณ์ที่เจอละกัน
เอามุมมองกวางถ้าเกิดแฟนเรามีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเอาเข้าเรื่องจริงเลย
สปอนเซอร์ผ้าเช็ดเออผ้าเช็ดหน้าเขายัง
ตัดตรงนี้ เอออืม
ไม่สสำหรับฉันน่ะคิดว่าการมีกิ๊กอ่ะมันเป็นการตั้งใจอย่างที่คาริสาบอกแต่ว่าเราอ่ะ เป็นคนที่ถ้าเธออยากมีเธอบอกฉันตรงๆแล้วเธอไปเลย
อืม
ฉันจะแบบไม่รั้งไว้ฉันจะแบบไม่ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอกลับมาเพราะว่าถ้าคุณตั้งใจมีแล้วก็คือเท่ากับว่าสิ่งที่ฉันให้มันไม่พอดีสำหรับที่คุณต้องการ
ก็คือจะไม่คุยก็คือจบ
ก็คือก็คือก็คุยก่อนแหละว่าเพราะอะไรแต่ถ้าเขาไม่คุยเขาไม่อธิบายเขาจะขอโทษอย่างเดียวหรือว่าเขาจะแบบแก้ตัวอะไรก็ช่างแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนให้โอกาสคน
ครับ
ครั้งเดียวโอเคแต่ถ้าถ้าครั้งต่อไปอย่างเงี้ยถ้ามีอีกก็คือเท่ากับ
ถ้าโอนมาสักสองแสนโอเคไหม ก็รู้เรื่องอยู่เนาะ
เพิ่มศูนย์อีกตัวได้ไหม
<laughs> สองล้าน
ใช่
สองล้านก็ดู
สองแสนน้อยไปเนอะ
เงินมาคือจบค่ะ
เหตุผลดูเข้าใจขึ้นมาเลยเหตุผลดูเข้าใจขึ้นมา
เงินมาโอเคค่ะทุกอย่างลืมจ้ะ
ทุกอย่างลืมได้ค่ะลืมได้
<laughs> อันนี้อันนี้ก็โตแล้วคิดได้
ความรักเป็นเรื่องอารมณ์แต่ว่าเงินเป็นเรื่องของอนาคต
ถ้าครั้งที่สามก็เพิ่มศูนย์สองตัว
ยี่สิบล้านจ้ะ
ใช่ค่ะ
คุณคะนั้นแต่งงานเลยดีกว่า
ตอนนี้คือผู้ยังไม่มีเข้ามานะแต่บอกไว้ก่อนแล้ว
อย่า เธอฟังนะผู้อันนี้เนี่ยโตหน่อยอันนี้เนี่ยยังเป็นวัยรุ่นหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุยเท่านี้ก่อนช่วงหน้าใช้สองสาวนี่โชว์ skill ความแซ่บนะฮะในครัวกันดูซิว่าฝีไม้ลายมือในการเข้าครัวของทั้งสองคนนี้จะเป็นยังไงอาหารอร่อยไหมและความแซ่บเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าค่ะ ฉันถามเรื่องของใครอีกคนหนึ่งตอบดีไหม้
ได
น่ากลัวมากอะไรอย่างนี้น่ากลัวมาก
ก็คือถ้าเกิดว่าใครแพ้ต้องบอกว่าเป็นแฟนกับใคร
โอ้ยอร่อยนะลูกนะ
วันนี้นะคะกวางเตรียมปิ่นโตมาแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าทีมงานเขาจะให้กวางทำอะไรบ้างอะแต่ว่าเมนูวันนี้ต้องน่ากินแน่นอนเพราะกวางทำอาหารอร่อยมากขิงปะ
ได้ข่าวลืมไข่หรือเปล่าคะพี่กวางเอาไข่มาทำอะไร
อุ๊ย มีไข่ด้วยค่ะทุกคนแต่เราจะไม่บอกว่าเป็นอะไรให้ไปดูในรายการดีกว่า
เออคาริสาเอาอะไรมา
นิดนึง เอา
นี่ไง
ของออร์แกนิกไงนี่ทำอะไรอ่ะไข่
ไปแล้ว ฉันไปเก็บมาจากเราเองเลยนะ
เมนู
อุ๊ย แรง
วัตถุดิบที่เชฟคริสาเตรียมมาให้กับพี่กวางในวันนี้นะคะนี่ก็เป็นผักที่หนูปลูกเองจริงนะคะนี่เคลจากนาที่ Factory Life ของหนูเองค่ะเดี๋ยวจะมาทำสลัดให้กินค่ะ
อ่ะกลับมาเบรกนี้ก็ต้องลีลาการเข้าครัวของสองสาวสุดแซ่บหน่อยเพราะฉะนั้นโจทย์คือคุณจะต้องเลือกปังชุบก่อนว่าคุณจะได้ ingredients อะไรนะฮะ
อาจจะได้ ingredient ไหน ได้เลย
ระหว่างขี้เมากับต้มยำ
ค่ะ
ชุบชุบแชร์
หนูเอาต้มยำแล้วกันค่ะ
ได
อืม
้
เพราะฉะนั้นกวางก็จะได้เป็นขี้เมาจับเวลาทั้งหมดสิบห้านาทีเท่านั้นนะฮะพร้อมแล้ว create เมนูกันได้เลยนะว่าจะทำอะไรนะฮะ สองคนนี้ใครชอบเข้าครัวบ้าง
ฉันกำลังอึนอยู่
เข้าทั้งคู่นะคะแต่พี่กวางอาจจะเข้าบ่อยกว่าช่วงนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทำให้แฟนกินเหรอ
แฟนแฟน
อุ๊ย ยังไม่มีแฟ
แฟนมีหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าพี่พูดพูดไปหวานๆนะลูก
น ไม่มีแฟนยังไม่มีแฟนยัง
แฟนเลยเหรอคะ
แต่มีคนคุย
ยังไม่รุนแรงขนาดนั้น
แต่มีคนคุย
ไม่รุนแรงเหรอคะ
ยังไม่รุนแรงขนาดนั้นค่ะ
เอางี้ฉันถามเรื่องของใครอีกคนหนึ่งตอบดีไหม้
ได
น่ากลัวมากอะไรอย่างนี้น่ากลัวมาก
ก็คือมีคนคุยใช่ไหมคาริสากวางมีคนคุย
ก็มีพี่เขาก็สวยมันจะอยู่คนเดียวก็เหงาเนาะ
ก็จริงเนาะกี่คน
ก็จริงแต่ว่ามันอยู่ที่แบบเออยังไม่ได้
กี่คนกี่คนกี่คนที่คุย
ลงเอยกับใคร มันไม่นับจำนวนหรอกพี่เพราะว่าไม่งั้นมันเล่าซ้ำไม่ได้ไงใช่มันดูไม่ดี
มันดูไม่ดี เหมือนกับที่เธอเคยสัมภาษณ์ใช่ไหม
เล่าเยอะเกินไปไม่ได้เดี๋ยวตอบอีกครั้งมันจะโป๊ะคาริบอก
ไม่เหมือนกับที่ไม่ที่นางเคยสัมภาษณ์ไงที่นางบอกว่า
ใช่เดี๋ยวมันโป๊จริง
แฟนคนไหนแฟนคนไหน
จริงๆหนูก็แบบเออตอบลำบากอะพี่เพราะเราไม่รู้ว่าแบบเขานับอันไหนบ้างไม่รู้ใครไปเจอเรากับใคร
อุ้ย ลีลาเธอสองคนไม่ธรรมดานะ
ใช่ไหมคะ
ขนาดคุยไปแบบว่า หั่นกระเทียมนู่นนี่ไปหั่นหอมไปอ่ะเฮ้ยเป็นนะเว้ย
รับบทแม่ครัวบ่อย ใช่ไหมคาริ
อ้าว
ใช่ค่ะ
<laughs> ชีวิตจริงล่ะ
ชีวิตจริงก็บ่อยอยู
ชีวิตจริ่งส่วนมากทำอาหารให้ใครอะกวาง
กวางอ่ะเป็นลูกมือป๊าป๊าไงป๊าป๊าทำอาหารอยู่
อ๋อ
คุณพ่อ
แล้ว ทำอร่อยมากด้วย
ป๊าป๊าทำอาหารอยู่แล้ว
ใช่
และคาริสาทำอาหารให้ใคร
ก็ทำเนี่ยเพื่อนหนูเป็นคนเพื่อนเยอะคอนโดหนูเพื่อนมาบ่อยมากพี่เอกกี้ใช่เป็นแบบคอนโดส่วนรวม
อ๋อเหรอ
เป็นที่ที่ทุกคนจะรวมตัวกัน
ใช่
ก็คือบ้านคาริสาอย่างเงี้ยเหรอคอนโด
ใช่
โสดมานานหรือยัง
ถามใครอ่ะ
ไม่รู้จะตอบไง
อากวางตอบเองโสดมานานหรือยังเจ็ดวันเจ็ดวัน
โสดแบบโสดจริงๆใช่ไหมสามสามป
เจ็ดวัน หรอี
ที่ยังไม่มีเรียกใครว่าแฟน
อ๋อเหรอสามปี
เออ
ที่ยังไม่เรียกใครว่าแฟน
ใช่ไหม
ใช่ เอาก็ตอบตรงๆไงพี่
ได้ค่ะ
โอเค
เอกกี
ชอบตรงนี้
้
และคาริสาเขาโสดมานานไอคนที่เป็นข่าวอ่ะใช่ไหม
คนไหน
ให้เขาตอบให้เขาตอบเองดีกว่า
หลายคนนะเบื่อโสดไหมตั้งแต่ทำเพลงเนี่ย
ทำเพลงเหรอคะโสดค่ะโสดค่ะ
ตอนนี้ก็โสด
ตอนนี้มีคนคุยค่ะแต่ว่า
เห็นไหม
แมนๆเนาะ
เป็นดาราเป็นดาราหรือว่าคนนอกวงการคะ
อะไรนะคะพี่
แกงบ้าไปหนึ่ง
<laughs> คนเอาอย่างนี้คนในวงการหรือนอกวงการ
ค่ะ ค่ะคนในใจค่ะเอ้ยหนูไม่เคยไม่ตอบนะพี่จริงๆ
เอ้ ยเอาเอา คำนี้ต้องยอมนะ
หนูไม่เคยไม่ตอบเพราะฉะนั้นหนูจริงใจนะ
ต้อง ต้องต้องยอมนางนะ
ให้เขาตอบเรื่องตัวเองใช่
เดี๋ยวนี้เขาแบบว่า
นะ
ใช่ใช่
อืม เก่งเนื้อการตอบคำถามของเขา
อะไรอะไม่เก่งไม่
เห็นไหมล่ะช่วงเนี้ยเขาแบบว่าแบบใส่สีชมพูบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
ถูกโฉลกหรือเปล่ามูมาหรือเปล่า
สงสัยดูสีก่อนออกจากบ้านแหละเนาะ
ใช่
<laughs> นี่ทำเมนูอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้เด็ดไปเรื่อย
ทำอะไรอ่ะไก่ไก่ผัดขี้เมา
ทำก็จะทำกะเพราไก่ง่ายไปเลย
กะเพราไก่ไปเลย
กะเพราไก่ผัดขี้เมา
แล้วใส่ กะเพราไก่พริกแห้งแล้วกัน
แล้วฝั่งนู้นคือต้มยำมาละ
ต้มยำค่ะต้มยำหมูแล้วกันค่ะ
สเปคตรงกันมา
ไม่ตรงเลย
อุ้ยโชคดี
คนละเรื่อง
โชคดีมากค่ะเรื่องนี้เรื่องใหญ่คุยกันก่อนถามก่อนว่าชอบผู้ชายแบบไหนไม่งั้นจะไม่คบเป็นเพื่อนลำคาญ
ไม่เหมือนในละครเนอะ <laughs> รำคาญเดี๋ยวสเปคตรงกัน
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนธีมเราคือเหมือนแฟนเพื่อนก็เหมือนแฟนเราผู้ชายมันต้องแบบ feel วนได้หน่อยเอาวนแบบวนแบบฝากได้อะวนแบบฝากอะพี่เอกสมมติว่าหนูถ่ายละครอยู่แล้วเอ้ยฝากไปกินข้าวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออแกดูแฟนให้หน่อยดิ อ๋อเออ
คือทุกวันเนี้ย
เขาจะได้ไม่เหงา
อ๋อ
ทุกวันเนี้ยไม่วิดีโอคอลหาเพื่อนแล้วนะวิดีโอคอลหาแฟนเพื่อน
แฟนเพื่อนชอบชอบมาก
ใช่
แก
ไม่เพราะว่าหนูอะเป็นสายเล่นกีฬาใช่ไหมแล้วแบบเพื่อนบางคนที่เป็นผู้หญิงมากๆเนี่ยไม่ได้อยากจะไปเตะเอ่อไปปีนเขาเล่นวอลเลย์บอลหรือทำอะไรเงี้ยก็จะมากับหนูแต่ถ้าอะไร
ดูแลแฟนฉันหน่อยวิ เออ อืม
ใช่
ที่เป็นแบบชะนีชะนีก็จะไปกับเพื่อนมันจะเหมือนแบบ
เรื่องไหนที่รับไม่ได้เลยชะนีสองคนนี้ที่แบบว่าถ้าเธอทำอย่างนี้ฉันแบบรับไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอ แย่งอาหารนะรับไม่ค่อยได้
โอ้ย
จริงจริงๆพี่เอกหนูซีเรียส
เล็กน้อยมากเลย
แย่งเรื่องกินอะเนาะ
เล็กน้อยแต่ว่าหนูร้องไห้ได้นะ
แย่งอาหารเนี่ยนะ
ใช่
ใช่เรื่องใหญ่เรื่องกินเรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่
ใช่ค่ะใส่ซีอิ๊วดำในกะเพราเราจะอร่อยขึ้น ใช่
สลัดเคลนะคะแต่ว่าใส่หมูผัดเพสโต้ด้วย พิเศษเพราะว่าใช้ ingredient จากที่ร้านค่ะ kale ก็เป็นออร์แกนิกนะคะ เพสโต้ก็เป็นเพสโต้ที่ตามเองมาจากที่บ้านค่ะให้ความรู้สึกถึงอาหารที่เต็มไปด้วยความรักที่เราตั้งใจทำให้คนทานจริง
คันจมูกมากไม่ไหวแล้ว
ๆเมนูที่สองคืออะไรคะ
เขาเรียกว่าเมนูนี้เรียกว่าไข่นางฟ้าค่ะ
โอ้ยนางฟ้าทำใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันจะเป็นไข่เจียวที่แบบเจียวไม่สุด แล้วก็เราก็จะกินกับแบบใส่แบบซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นน้ำสลัด dressing จากที่ร้านนะคะเป็น honey mustard นะคะ
ยังไม่ร้อน
ก็คือถ้าเกิดว่าใครแพ้ต้องบอกว่าเป็นแฟนกับใคร
อร่อยนะลูกนะ
สาวๆชิมไปนะเดี๋ยวฉันจะมาทางขนมหวานแล้ว หลังจากที่ตรวจตาแล้วต้องบอกเลยว่าทั้งสองคนนี้ทำอาหารเป็น
จัดจานเป็น
จัดจานเป็นหน้าตาดูดีมากแต่ว่ารสชาตินี่คือยังไม่รู้เพราะว่าต้อง
จัดจานเป็น
ค่ะใช่
ชิม
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าตัวก็ยังไม่ชิมเองเลย
ค่ะ
ปกติพี่จะไม่ค่อยชิมนะ
จริงเหรอ
พอเห็นนี้ก็ก็กล้าชิมหน่อยแต่ว่า
อ๋อโอเคได้ได้ได้ให้รู้นะคะแขกท่านท่านต่อไป
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าหน้าตาดีฉันกล้าชิมถ้าหน้าตาไม่ดีชิมกันเองนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครแพ้ต้องบอกว่าเป็นแฟนกับใคร
อร่อยนะลูกนะ อร่อยนะลูกนะ
เฮ้ยแทนที่จะปฏิเสธไม่มีนะ มันไม่ขนาดนั้นหรอก
อร่อยนะลูกนะ
รายการพี่ก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้น
โอเคโอเค
ของเงียบแล้วกันเรื่องนี้เรื่องนี้จะไม่พูด
เอาเป็นว่า ใครแพ้ร้องเพลงขอบคุณขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เพลงนี้กำลังมานะคะเนี่ย
ใช่
โอ้
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูแบบปากเบี้ยว
จะชิมของหนูก่อนเลยเหรอ
ก็ใช่เซ่
นี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ชิม
ลุ้นนะเนี่ย
สูตรดำน้ำคือพริกไทยเหรอ
ใช่ว่าโทษ อืมใครทำเนี่ยอร่อยจัง
ว้าวพูดเองด้วย
อืม
เป็นไงคะ
ดีไหมคะ
ดี กะเพราดี เค็มกำลังดีแล้วก็
ไม่เผ็ดมากใช่ไหม
ไม่เผ็ดมาก
หนูทำแบบไม่เผ็ดมากกลัวพี่เอกกี้กินไม่ได้
แต่ไข่นี่เค็มมาก
ชอบแบบเค็มๆใช่
แต่ด้วยความกรอบดีนะ ด้วยเนื้อของไข่อ่ะ
ใช่เพราะไข่ไม่ได้ชิมเลยใส่ใส่ไปก่อน
อร่อย เฮ้ยถือว่าดี ดี
อร่อยทั้งสองคนเห็นไหม
การทำต้มยำ
หอมไหมคะเครื่องแน่น
ไอ้ต้มยำหมูแล้วมันไม่ได้น้ำข้นแบบนี้มันไม่ได้ง่ายนะ
ใช่นี่ทำอาหารเก่ง
เพราะถ้าน้ำข้นน่ะมันง่ายกว่าไอ้น้ำใสนี่มันยาก
ค่ะ มันต้องเหมือนแบบน้ำเดือดจริงๆอะไม่งั้นมันจะเหม็นคาวเลย
ใช่ใช่ใช่เธอทำให้ฉันกี่ช้อนนึงเลยอ่ะ
ขออนุญาต
หมูเหมือฉันไม่ต้องกินนะ
มาค่ะ
อุ๊ย sorry
เอาแต่น้ำพอค่ะ
ต้องแบบแซ่บๆอร่อย
รสชาติดีเลย ไม่น่าไปบ้านนางบ่อย
ใช่
ทุกคนจะมาที่บ้านเลย
แล้วก็จะฝากท้องกับนางเพราะนางจะมีของกิน spare ในตู้เย็นตลอดเวลา
นางทำอาหารได้
ใช่
เธอก็ทำได้นะ
แต่จริงๆอันเนี้ยแม่
ใช่
อันนี้อะไรมาเนี่ย
สอน อันนี้เป็นหมูผัดเพสโต้ค่ะแล้วก็เป็นสลัด
เหมือนหมูยำเหมือนยำหมูอ่ะ
เคลค่ะ หมูยำ
ใช่ไม่เป็นไรไม่ว่าใครจะชนะหรือแพ้อีกคนต้องทำเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันไง
มีไหมคะ
พูดไปก่อน
เราว่าแบบนี้มันไม่ได้ทำง่ายอ่ะ
มันพอดี
อ๋อตายแล้ว ของกวางก็อร่อย ด้วยความที่เมนูของคาริสายากกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นคือความอร่อยสูสีกันเราให้คะแนนที่ความยากของเมนูแล้วกันคาริสาชนะครับผม อ่ะเราจะมอบของก่อนให้กับทั้งคู่เดี๋ยวทำโทษทีหลังนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้เรามี gift set จากคาปิทาโน่นะฮะเพื่อปากสะอาดและช่องปากที่ดีนะฮะใช้ยาสีฟันคาปิทาโน่มอบไปกับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
อุ้ย
ขอบคุณนะครับ
อันนี้คราวที่เราก็ได้ใช้ดีมาก
ใช้ดีมากจากเมืองนอก
ใช้ดีมาก
ใช้ดีเลย
หนูขอสีแดง
ได้ได้
จัดไปเอายาสีฟันไปลูก
อ๋อ
อ่ะทั้งสองสาวเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำโทษดีกว่าทำโทษเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปทานร้านอร่อย
ได้เลยค่ะ
เป็นหุ้นส่วนด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
Tea Factory and
And More ค่ะ
อ่ะตอนนี้ทำโทษก่อน เฮ้ยจังหวัด
นะคะที่กล้าสอนหนู
โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
สอนหนู
มันนาวมันนาวมันโหนมันนาวมันนาวมันโหนมันนาวมันนาวมันโหนขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
เย้ ตายแล้ว อ่ะทำโทษไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวปลอบใจด้วยการพาไปทานร้านอร่อยร้านของเขาเอง
ใช่ค่ะ
แต่เขาชอบไปเขาชอบไป
ใช่ไหม
ไปชอบไปเขาโอเค
ตามพี่มาทางนี้จ้ะ
ไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
พี่เอกเลี้ยง
วันนี้นะฮะร้านที่จะมารีวิวกับเรานะฮะเป็นร้านอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะฮะที่คาริสานี่พามาให้เราได้ชิมเองนะฮะขอต้อนรับร้าน Tea Factory and More สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋คุณเอ๋เป็นเจ้าของร้านเลย
ใช่ค่ะดูแลสาขากรุงเทพนะคะ
นะฮะ มีกี่สาขา
ของเรามีสองสาขานะคะที่พัทยากับที่กรุงเทพค่ะ
คือคนอ่ะส่วนมากจะเคยไปสาขาพัทยาค่ะที่ชื่ออาราคัมปานที่เป็นแบบว่าใหญ่ ๆ เลยมีสวนมีฟาร์มให้คนแบบได้เที่ยวเล่นทำเวิร์กช็อปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเอออยากเอาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพให้รู้สึกว่ามีความเป็นแบบป่าเขาธรรมชาติได้กินของอร่อยอยู่ในใจกลางเมืองแล้วก็มีที่จอดรถ
วันนี้พาเชฟมาด้วย
พาเชฟมาด้วยวันนี้เชฟนอกสถานที่ออกนอกสถานที่
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับเชฟซึ่งวันนี้เนี่ยเชฟมาก็ต้องทำอะไรสดๆให้ทานกัน
ค่ะ
นะซึ่งจะเป็นเมนูอะไรคะเชฟ
วันนี้ที่จะทำนะครับเป็นลิงกูนี่ผัดเพสโต้ ผักชีเสิร์ฟพร้อมกับแซลมอน
โอเคได้ทำไปด้วยเลยเดี๋ยวเราคุยไปด้วย ทีนี้พูดถึงความพิเศษของร้านหน่อย
ร้านเราก็คือเน้น homemade นะคะ
ครับ
สมมุติว่านึกบรรยากาศเป็นยุโรปบ้านยุโรปแห่งหนึ่งแล้วคุณแม่ทำอาหารอะไรมาให้เราทานเหมือนเป็นอาหารก็คือจะมีความอบอุ่น homemade แล้วก็เหมือนกับว่าใช้วัตถุดิบที่ที่สดใหม่จริงๆ
ทีนี้เราไปดูทางด้านนู้นหน่อยไฟขึ้นมาแล้วนะฮะ อ่าแนะนำแต่ละอย่างหน่อยครับ
อันนี้คือสลัดอะไรคะเนี่ย
นี่สลัดผักเคลที่ปลูกที่ชั้นสองที่พี่กวางเคยไป
เออผักเคลชอบอกไก่ด้วยสำหรับคนชอบกินคลีน
เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ค่ะ
ได้กลิ่นหอมของผักชีเลย แล้วก็มันเข้ากันกับตัวแซลมอนมากค่ะสำหรับใครที่แบบอยากมีแป้งนิดหน่อย แล้วก็อยากได้โปรตีนเยอะๆ แล้วก็วิตามินมาจากผักชีเนี่ย ต้องเมนูนี้เลยค่ะ
เมนูนี้คือคาริสาคิดเอง
ไม่ค่ะเชฟค่ะ
อันไหนคิดเอง
นี่ค่ะนี้เป็นเริ่มที่คิดกันตอนช่วงโควิดที่เหมือนแบบน้ำหนักขึ้นมา ห้า โล แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินอะไรที่รู้สึกว่า healthy แต่ก็อิ่มด้วยก็เลยคุยกับพี่เอกพี่เอกก็เลยเหมือนแบบรังสรรค์เมนูนี้มีทั้งไก่มีคีนัวมี chickpea แล้วก็มีทุกอย่างที่เราได้แบบครบทุกห้าหมู่แล้วอยู่ท้อง
นี่ก็ดู healthy หมดเลยนะเนี่ย
นี่เป็นเซตใหม่พี่เอก
อย่างชุดนี้เรียกว่าอะไรนะ
Sunrise in Ho Chi Minh
เชฟมีอีกเมนูหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำอะไรครับผม
กงฟรีค่ะ
เป็ดร่อนฝรั่งเศส
เป็ดร่อนฝรั่งเศส
ข้างใต้คืออะไรอะคะ
เป็น
อันนี้เป็น
เผือก
กวนเผือกเผือกบด
สาวๆชิมไปนะเดี๋ยวฉันจะมาทำขนมหวานแล้ว
งั้นขออนุญาตแนะนำชาวันนี้มีชาร้อน
ได้
สอง ตัวนะคะ อันนี้ Sweet Honey อูหลงที่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ในทุ่งหญ้า แต่ส่วนอันนี้เป็นเอ่อ Earl Grey green tea
Earl Grey green tea
คือจริงๆจะเป็นชาเขียว แล้วก็ blend กับเอ่อกลิ่น Earl Grey กลิ่นมะกรูด
ลองมา
ได้เลยค่ะ
ส่วนทางด้านนี้นะฮะ carrot cake จ้าดีมากเลย ถ้าไม่ทานตอนนี้จะละลายแล้วนะฮะต้องรีบทานนะฮะอืมดีอ่ะ
เดี๋ยวทานคู่กับชา Earl Grey green tea นะคะ
เราจะกินขนมอย่างเดียวไม่ได้เราต้องกินชาด้วยค่ะพี่เอ
อืมมาค่ะคุณแม่
อันเนี้ยอยากชิมไอ้พวกเนี้ยด้วยอ่ะ
อ๋ออยากได้ไหนอยากเป็น feel แบบคอมบูชาเป็นชาหมากหรือว่าเป็นแบบว่านี่เป็นลิ้นจี่
ลิ้นจี่ค่ะลิ้นจี่
อูหลง ละกัน
ชอบ
จริงๆอันเนี้ยก็เป็นแบบว่าคนสั่งเยอะที่ร้าน รู้สึกแบบ fresh สดชื่นแล้วก็
แต่ที่ร้านก็จะเน้นชาถูกไหม
มี
Tea Factory
จริงๆ เน้นชาค่ะ แต่ว่าก็มันมีครบอ่ะพี่เอกเหมือนถึงว่าแบบจะกินขนมเบเกอรี่ก็ได้ หรือจะอาหารคาวหรือว่าจะเป็นชาอะไรอย่างเงี้ยจะไปนั่งชิลๆหรือไปกินแบบอิ่มๆ เพราะบางทีที่ร้านก็มีคนมาจัดแบบ baby shower หรือว่าแบบสละโสดพวกจัดอีวงอีเวนต์ชั้นสองก็เหมือนปิดได้
กินแล้วสดชื่น
อ๋อ
พอเป็นเรื่องกินอ่ะ
คนนี้ก็
กระเป๋าที่สุดเลย
อืม
มีความแบบอุหลง
ค่ะ
energy สูงมาก
เพราะวันนี้เราเอามาเป็นเหมือนแบบดูเป็นอาหารฝรั่งเป็นพาสต้าแต่จริงๆที่ร้านก็มีอาหารไทยที่เป็นแบบแซ่บๆด้วย
อะไรบ้าง
ขนมจีนน้ำยาปูก็มีแกงระแวงก็มีที่เป็นแกงโบราณที่แบบไม่ค่อยได้เห็นสมัยนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกตอนนี้ก็มีเมนูใหม่ค่ะ เป็นข้าวผัดมันกุ้ง แล้วก็มีข้าวผัดเขียวหวานนะคะ
เฮ้ยน่ากินข้าวผัดเขียวหวานชอบชอบใส่คอหมูย่างด้วยเหรอ
เนอะ ใส่ข้าวหมูย่างด้วย
เฮ้ยต้องโดนต้องไปแล้วแหละ
ต้องมานะคะ
ใช่ใช่ใช่
ที่จอดรถเยอะค่ะ แล้วก็จริงๆ เราอยู่ในเป็น Pet Friendly Community ก็คือ
ใช่
พาน้องหมาน้องแมวไปได้
ใช่อุ้ยน่ารัก
มีสัตว์เลี้ยงไหมคะที่บ้านอ่ะ
อ๋อ
หน้าเป็นไรไม่ได้พูดถึงเรื่องผู้ชาย
เอาตัวไหนดี
เอ้ย
เหมือนรู้ความลับกันเยอะอะ
เลิกคบกันไม่ได้ รู้ความรักกันเยอะเลยพูดกันไป
คุณเอ๋คาริสาฝากร้านหน่อย
ค่ะ Tea Factory and More นะคะ ที่สาขากรุงเทพนะคะ อยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า ค่ะ เข้าจากทางสามสิบซอย สามสิบเอ็ด ก็ได้นะคะ ส่วนของทางพัทยาอยู่ที่นาจอมเทียนนะคะ ถ้าสำรองที่นั่งโทรได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
รายการขึ้นเบอร์ให้เลยค่ะนี่
ขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเบอร์ให้รายการขึ้นเบอร์ให้แต่ว่าถ้าใครที่ไม่สะดวกหรือว่าอยู่ออฟฟิศไม่ว่างเนี่ยก็สามารถสั่ง Delivery ได้เลยค่ะ ทุกช่องทางเลยค่ะ
กินกันปะร้านนี้เอกกี้ confirm ส่วนทั้งสองท่านฝากงานหน่อย
ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีละคร on air เรื่องจังหวะหัวใจในศาสตร์คงค่าลาลักษ์แล้วก็เล่ลุนตยาค่ะ
ตอนนี้นะคะรับงานรีวิวทุกประเภทเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ละครก็กำลังรอเปิดกล้องอยู่นะคะ เตรียมตัวรอชมผลงานของเราทุกคนได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ติดต่อติดตามกันได้นะฮะ ส่วนร้านไหนที่สนใจอยากมาออกรายการกินกันปะนะฮะก็สามารถติดต่อมาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง สี่ ท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเชฟด้วยค่ะ
อ่ะผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังแล้วก็คลิปนะฮะเบื้องหลังสนุกๆใน Facebook ไอ จี TikTok Twitter T-REC Channel นะฮะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ด้วยนะครับ Subscribe นะฮะทาง T-REC Channel นั่นเองนะครับพบกับรายการกินกันปะทุกวันเสาร์สี่โมงครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ